วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอามาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับในแต่ละวันให้เนียมัตกับเรานะครับให้เราได้นอนหลับพักผ่อนนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมายังมีสุขภาพที่ดีนะสามารถที่จะ เคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วก็มาพาตัวเรามาสู่มัสยิด มาสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามเช้านะครับมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นการดำรงรักษาไว้ซึ่งสุนนะห์แบบฉบับอันดีงามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับถึง บ่าวของพระองค์ที่รักษา นะกฎเกณฑ์นะรักษากติกาต่างๆนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ปฏิบัติตามพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าซาลิกะวะมายุอัซซิมชะอาอิรัลลอฮิฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบนะครับอัลลอฮฺบอกว่าฉะนั้นผู้ใดที่ให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮฺ นะครับ แท้จริงมันเป็นส่วนหนึ่งแห่งการยำเกรงของจิตใจ นะครับนี่เป็น สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สรุปเอาไว้ให้เรานะครับในอายะนี้ในซูเราะห์นี้นะครับว่าใครที่ให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮ์ก็คือหมายถึง ใครที่ปฏิบัตินะ ตามบัญญัติศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นการทำฮัจญ์ก็ดีนะครับการเชือดกุรบานก็ดีนะครับแล้วก็การ ทำอิบาดะห์ทุกอย่างนะที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงเขาสำนึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่านั่นเป็นพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เขาน่าจะต้องทำรงรักษาเอาไว้ นะครับพระองค์ก็บอกไว้นะครับว่า ใครที่ให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮ์นั้นการที่เราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์นั่นคือการให้เกียรติ นะครับ ตรงกันข้ามใครที่เพิกเฉยใครที่ละเลยใครที่ไม่สนใจที่จะรักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครที่ไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้นะใครที่ไม่สนใจที่จะปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือเขาลบหลู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ได้ให้เกียรติอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับนั้นถ้าเราให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามอัลลอฮ์บอกว่าอินนะฮาฟะอินนะฮามินตักวัลกุลูบนะแท้จริงมันเป็นส่วนหนึ่งแห่งการยำเกรงของจิตใจ เพราะนั้นเราเอาตรงนี้มาเป็นดัชนีชี้วัดตัวเราได้นะครับว่าเรามีความตักวา มีความยำเกรงมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละคือการที่เราให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเห็นเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าเห็นคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีความหมายนะครับมีความสำคัญมากกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นนั่นเอง นะครับ อัลลอฮฺบอกนะครับว่า วะกุลอุมมะตินญะอัลนามันซะกัลลิยัซกุรุสมัลลอฮิอะลามาเราะซะกะฮุมมิมบะฮีมะติลอันอามนะ อัลลอฮ์บอกว่า สำหรับทุกๆประชาชาติเนี่ยเราเนี่ยได้กำหนดสถานที่ที่จะทำพิธีกรรมนะครับตอนนี้ก็คือหมายถึงสถานที่ที่จะ ทำการเชือดสัตว์ต่างๆเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับเพื่อพวกเขาเนี่ยจะได้กล่าวนามของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขา นะครับก็คือเช่นสัตว์สี่เท้าเนี่ยนะครับที่จะใช้ทำอุทิยะหรือทำกุรบานเนี่ยคืออูฐวัวควายแพะแกะพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ที่ ถูกนำมาเป็นสัตว์ที่ใช้ทำกุรบานนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอก ฟะอิลากุมอิลาฮูวาฮิดนะครับ ฉะนั้นพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียว อัลลอฮ์ยืนยันในอัลกุรอานนะครับฟะอิลาฮุกุมอิลาฮูวาฮิด ฟะละฮูอัสลิมูวะบัชชิริลมุคบิตีนนะครับและพระองค์นั้นพวกเจ้าจงนอบน้อมและก็จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้จงรักภักดีที่นอบน้อมถ่อมตนเถิด นะครับอันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้นะครับว่าทุกๆประชาชาตินะอัลลอฮฺได้กำหนดเอาไว้นะสำหรับสถานที่จะทำพิธีกรรมตามบัญญัติศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็สัตว์ที่จะใช้ทำพิธีกรรมต่างๆพวกนี้อัลลอฮฺก็กำหนดเอาไว้ให้แล้วนะครับเหมือนกับที่เราจะทำกุรบานกันในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับในอีดิลอัฎฮาเนี่ยนะอัลลอฮฺบอกว่าฉะนั้นพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียวยืนยันได้ว่าอัลลอฮฺนั้นทรงเอกะคือพระเจ้าองค์เดียวไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาอีกแล้วนะครับแล้วก็พวกเจ้านั้นจงนอบน้อมและก็จงแจ้ง ข่าวดีแก่บรรดาผู้จงรักภักดีและก็นอบน้อมถ่อมตน นะ บุคคลที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นผู้จงรักภักดีแล้วก็นอบน้อมถ่อมตนเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ขยายความไว้อีกนะครับในอายะต่อไปนะครับว่า อัลลซีนะอิซาซิกรุลลอฮุวะจิลัตกุลูบุฮุม นะอัลลอฮ์บอกคือบรรดาผู้ที่เมื่อพระนามของอัลลอฮ์นั้นถูกกล่าวขึ้นนะครับ หัวใจของพวกเขานั้นก็หวั่นเกรง อันนี้คือ หนึ่งในบรรดาผู้ที่จงรักภักดีแล้วก็นอบน้อมถ่อมตนเขาจะมีลักษณะอย่างนี้เมื่อนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นเนี่ยหัวใจของเขาเนี่ยก็จะหวั่นเกรงเขากลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วเราบอกนะครับวะซอบรีนาลามาซอบะฮุมนะครับและบรรดาผู้ที่อดทนต่อสิ่งที่มาประสบแก่พวกเขานะคนที่สามารถอดทนนะกับสิ่งที่มาประสบกับเขาไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากนะครับหรือความสำเร็จนะหรือความสุขสบายที่เขาได้รับอันนี้เป็นการทดสอบเท่านั้นเองนะ โดยเฉพาะในเรื่องของความทุกข์ยากการเจ็บป่วยนะเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยต้องล้มหมอนอนเสื่อต้องเข้าโรงพยาบาลต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่มีใครอยากป่วยแล้วครับแต่มาถึงเวลานั้นนะครับ ที่อัลลอฮ์ให้เขาประสบเนี่ย เขาก็มีความสามารถอดทนไม่โวยวายนะครับไม่ตัดพ้อต่อว่านะครับเขายอมรับเพราะนั่นเป็นการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเวลาเขาได้เจ็บป่วยลงเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลบล้างความผิดต่างๆให้กับเขาสังเกตดูนะครับพี่น้องคนที่ใกล้จะจบชีวิตอ่ะก่อนจะจบชีวิตส่วนมากก็จะต้องเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลล้มหมอนนอนเสื่อกันเป็นเดือนๆปีๆนั่นแหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทดสอบเขาลบล้างความผิดให้กับเขานั่นเองนะครับให้สบัดอดทนมากๆนะครับแล้วเราบอกต่อไปนะครับว่า วัลมุกีมิศศอลาตะ วะลมุกีมิศศอลาติวะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูนและบรรดาผู้ที่ดำรงการละหมาดนะครับอีกลักษณะหนึ่งของที่อัลลอฮ์บอกเป็นผู้ที่เป็นวัชริลมุกบิตีนจงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนพวกที่จงรักภักดีต่ออัลลอฮ์เนี่ย สี่ประเภทนะลักษณะนี้คือ ผู้ที่เมื่อนามอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นหัวใจเขาก็หวั่นไหวหวั่นเกรงนะครับผู้ที่ อดทนต่อสิ่งที่มาประสบกับเขานะครับแล้วก็บรรดาผู้ที่ดำรงการละหมาดแล้วก็สุดท้ายนะครับว่าวะมิมมารซักนาฮุมยุนฟิกูและจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขานั้นพวกเขาก็บริจาค นะครับนี่คือลักษณะของคนที่เรียกว่าเป็นมุกบิตีนเป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตนแล้วก็จงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้อง ตระหนักแล้วก็เชื่อแล้วก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่า ถ้าเราเป็นผู้ที่จงรักภักดีนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับพระองค์ก็จะประทานสิ่งที่ดีงามประทานสวรรค์เป็นการตอบแทนให้กับเรานะครับ <coughs> แล้วอีกอันหนึ่งที่เราบอกไว้นะครับว่า ลายนาลุลลอฮุละฮูมุฮาวะลาดิมาอูฮา วะลากียานารุสตักวามิงกุมนะครับอัลลอฮ์บอกเนื้อและเลือดของมันเนี่ยจะไม่ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใดหมายถึงเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์ที่เราเอามาทำเป็นอุฎฮิยะห์เป็นกุรบานเนี่ยอัลลอฮ์บอกเนื้อของมันและเลือดของมันเนี่ยจะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างใดนะครับแต่สิ่งที่ถึงคืออะไรนะครับ วะลากียานารุตักวามิงกุมนะแต่การยำเกรงของพวกเจ้านั่นแหละต่างหากที่จะถึงพระองค์ การที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยที่จะถึงก็อัลลอฮ์จะถึงพระองค์นั่นเองนะครับเพราะเรามีความเชื่อมั่นแล้วก็มีความยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเหมือนที่รอซูลบอกไว้นะครับว่าใครที่มีความสามารถที่จะทำกุรบานได้นะครับ แล้วไม่ทำมีความสามารถมีความพร้อมเงินก็พร้อมสถานที่ก็พร้อมคนก็พร้อม เงินก็มีมากมายในธนาคารแต่ไม่ยอมทำกุรบาน นะ จะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเสียดายทรัพย์หวงทรัพย์นะครับหรือคิดว่าเอ้ยเราเคยทำไปแล้วไม่น่าจะต้องทำอีกไม่ใช่นะครับทุกปีทำทุกปีได้ทุกปีอันนี้แหละเป็นการพิสูจน์หัวใจคนว่าจะมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์มากแค่ไหนหรือจะรักษาเสียดายทรัพย์หรือจะรักทรัพย์นะอัลเลาะห์บอกว่า ท่านรอซูลบอกนะครับว่าใครที่มีความสามารถจะทำกุรบานแล้วก็ไม่ทำนะเขาอย่าเข้ามาใกล้ที่ละหมาดของฉันเลย นะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นหะดีษที่รอซูลบอกไว้นะครับคือแสดงถึงความน่ารังเกียจของคนประเภทนี้นะครับที่มีความสามารถจะทำและไม่ทำนะครับปีหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีกับเราแต่ละคนนั้นเท่าไหร่เราคิดดูแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับ แต่ว่าเราไม่บริหารจัดการให้ดีเองเราไม่คิดที่จะวางแผนนะครับเมื่อถึงเวลาจะต้องบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องเสียสละในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการให้เกียรติแก่พระบัญญัติของพระองค์นะครับบางคนก็ไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เวลาไปซื้อเสียเงินซื้อบุหรี่สูบไปเสียเงินซื้อของไร้สาระนะซื้อโทรศัพท์เป็นหมื่นๆทำได้ นี่เคยยกตัวอย่างให้นะครับอัลลอฮ์บอกว่าเนื้อเลือดของมันอาจจะไม่ถึงอัลลอฮ์แต่อย่างไรหรอกนะครับแต่การยำเกรงของพระเจ้านั้นต่างหากที่จะถึงพระองค์นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่ากาซาลัยกะซักครฮาละกุมลิตุกับบิรุลลอฮ์อาลามาฮะดากุมนะอัลลอฮ์บอกเช่นนั้นแหละเราได้ทำให้มันยอมจำนนต่อพวกเจ้า นะครับก็คือสัตว์กุรบาน มันอาจจะดื้ออาจจะพยศแต่ท้ายสุดอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้มันเนี่ยยอมจำนนต่อพวกเจ้าเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้แซ่ซ้องอัลลอฮ์อย่างเกรงไกรต่อการที่พระองค์นั้นทรงชี้แนะแก่พวกเจ้านะ ที่อัลลอฮ์ชี้แนะทางที่ถูกต้องให้กับเราอัลลอฮ์แนะนำเราให้เราปฏิบัตินะครับ เราก็ แซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการตักบีรนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายสุดเราบอกอุบัชชิริลมุคบิตีนนะครับและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ทำความดีเถิด นะบุคตีนตัวนี้ก็คือคนที่ทำความดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่เมื่อนามของเราถูกกล่าวขึ้นหัวใจเขาก็หวั่นไหวนะครับคนที่เขาสามารถอดทนเมื่อต่อสิ่งที่มาประสบกับเขา นะไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยความทุกข์ยากความลำบากความสูญเสียอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาสามารถเขาอดทนนะครับมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ดำรงรักษาการละหมาดเหมือนอย่างที่เราพยายามกันนะครับมาละหมาดที่มัสยิดกันนะครับรักษาการละหมาดไม่ว่างานจะยุ่งแค่ไหนก็แล้วแต่งานในดุนยาก็คือดุนยานั่นเองแต่งานในอาคิเราะห์นะเป็นงานของเราที่เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮ์นั้นเราก็รักษาแล้วก็สุดท้ายคือสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขานั้นพวกเขาก็บริจาคนะครับในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอย่างเช่นการทำกุรบานนะครับเขาซื้อส่วนของกุรบานนะแล้วก็ทำกุรบานกัน ในวันอาทิตย์อัลฮาที่จะถึงในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็ให้เราได้มีความเข้าใจมีความมั่นใจมีความตระหนักนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นวันที่เข้า สู่นะครับเดือนซุลฮิจญะห์นะครับแล้วนะครับเป็นวันที่เข้าสู่ซุลฮิจญะห์เข้าตั้งแต่วันที่30นะครับเพราะมีการ เห็นเดือนจันทร์เสี้ยวกันนะครับในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเรานั้นไม่ได้ตามซาอุดิอาระเบียนะครับแต่เราตาม คำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าเมื่อที่ไหนเห็นดวงจันทร์นะครับให้ที่อื่นเนี่ยถือปฏิบัติได้ด้วยนะครับ ไม่เลือกว่าจะเป็นประเทศใดประเทศหนึ่งนะนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนรับรู้นะครับส่วนใครที่เขาจะ เข้าเดือนซุลฮิจญะห์ในวันศุกร์อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขาที่จะต้องเลือกทางเดินกันเองนะบังคับกันไม่ได้นะครับอันนี้เราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับสำหรับเราที่มัสยิดแห่งนี้นะครับเราเข้าซุลฮิจญะห์ตั้งแต่วันที่30คือเมื่อวานนี้นะครับแล้ววันนี้วันที่1นะครับเป็นวันที่2ซุลฮิจญะห์แล้ววันที่8เดือนวันที่9เดือนซุลฮิจญะห์ก็คือวันศุกร์ที่8ในศุกร์สัปดาห์หน้า เป็นวันวุกูฟนะครับที่ทางซาอุดิอาระเบียประกาศวันวุกูฟไปแล้วนะครับ วันวุกูฟคนที่ไปทำฮัจญ์ณทุ่งอาราฟะห์เนี่ยอยู่ที่ทุ่งอาราฟะห์เขาจะต้องไปพักที่ทุ่งอาราฟะห์แต่เราที่ไม่ได้ทำฮัจญ์เนี่ยท่านนบีบอกว่าคนที่ไม่ได้ทำฮัจญ์เนี่ยก็ให้ถือศีลอดในวันวุกูฟ นะครับคือวันศุกร์หน้าวันศุกร์ที่8เนี่ยเราถือศีลอดวันวุกูฟกัน นะครับซึ่งเป็นการถือศีลอดในวันที่อัลลอฮ์ให้ความดีอย่างมากมายนะครับในวันวุกูฟนี่นะครับอัลลอฮ์จะลบล้างบาปให้ในปี นี้แล้วก็ปีถัดไปอีกนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นวันเสาร์ที่9เอาวันเสาร์ที่9กรกฎาคมก็เป็นวันอีดิลอัฎฮาเราก็จะละหมาดอีดิลอัฎฮากันที่ลานมัสยิดนี่แหละครับข้างมัสยิดนี่ในเวลา 7 โมงตรง นะครับหลังจากนั้นก็จะเชือดกุรบานปีนี้มีประมาณ15ตัวทั้งหมด นะครับเชือดกุรบานกันนะครับแล้วก็แจกจ่ายเนื้อกันรับประทานอาหารกันนี่คือกิจกรรมที่เราได้ทำเป็นประจำเป็นอิบาดะห์เป็นการให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วเราก็ต้องมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจและช่วยกันบอกต่อกันไปด้วยนะครับว่ามัสยิดดารุนาอีมเนี่ยถือศีลอดในวันศุกร์วันวุกุฟวันศุกร์ที่8กรกฎาคม2565แล้วก็จะละหมาดอีดอัฎฮาในวันเสาร์ที่9นะกรกฎาคม นะครับในเวลา 7 นาฬิกาตรงนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับให้เรานั้นเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เดือนนี้10วันแรกของซุลฮิจญะห์เนี่ยเป็น10วันแรกที่มีความดีอย่างมากมายให้เราพยายามทำอามัลอิบาดะห์มากๆหมายถึงว่าให้ทำจากที่เคยทำนะให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมอีกละหมาดตะฮัจญุดอ่านอัลกุรอานนะครับแล้วก็ บริจาค ทำความดีต่างๆที่เป็นความดีอย่างมากมายแล้วก็ขอดุอามากๆนะเป็น10วันแรกที่เป็น10วันที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงโปรดปรานมากนะเหมือนกับ10คืนสุดท้ายของรอมฎอนนะครับอันนี้ก็คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะการทำความดีมากๆนะความดีใน10วันแรกซุลฮิจญะห์เนี่ยถึงขนาดที่ขนาดผู้ที่ทำญิฮาดในทางของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นก็ยังเทียบไม่ได้นะครับหมายถึงถ้าเขาออกไปรบ แล้วเขาไม่ได้กลับมา เขาเสียชีวิตเขาเสียทรัพย์สินไปในสงครามในหนทางของอัลเลาะห์นั่นแหละถึงจะเทียบเท่ากับ10วันแรกของซุลฮิจญะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านซุนบอกกับเราไว้ให้เราได้ฉกฉวยโอกาส มันอาจจะเป็น10วันแรกของซุลฮิจญะห์สุดท้ายในชีวิตเราก็ได้นะครับในปีนี้นะครับก็ให้พยายามนะครับขวนขวายกันนะครับในการตักตวงความดีนะที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราซูลได้บอกไว้นั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์